คาถาบูชาพระเศรษฐีนวโกฏิ เสริมดวงเศรษฐีไม่มีวันยากจน พระเศรษฐีนวโกฏิ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อำนวยลาภผลโภคทรัพย์ มีความเชื่อว่าหากใครได้บูชาเป็นเนืองนิตย์ ไม่นานจะเป็นมหาเศรษฐี ชีวิตเจริญรุ่งเรืองและไม่มีวันยากจน วันนี้ Lucky Channel จะพาคุณไปเปิดตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูป 9 พระพักต์ พร้อมทั้งวิธีการสักการะบูชาให้สัมฤทธิ์ผล ให้ได้ร่ำรวยกันทั่วหน้า ประวัติพระเศรษฐีนวโกฏิ พระเศรษฐีนวโกฏิคือ พระพุทธรูป 9 พระพักต์ แทนใบหน้าของมหาเศรษฐีทั้ง 9 ท่าน ในสมัยพุทธกาล ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นผู้เลิศในการทำทาน และเป็นยอดของมหาเศรษฐีทั้งปวง ท่านเหล่านี้ได้สร้างคุณประโยชน์มากมายให้แก่พระพุทธศาสนา และยังเป็นพุทธอุปัฏฐากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วย มหาเศรษฐีทั้ง 9 ท่านได้แก่ 1. ท่านธนัญชัยมหาเศรษฐี 2. ท่านยัสสะมหาเศรษฐี 3. ท่านสุมนะมหาเศรษฐี 4. ท่านชติสัสสะมหาเศรษฐี 5. ท่านอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐี 6. ท่านเมธกะมหาเศรษฐี 7. ท่านโชติกะมหาเศรษฐี 8. ท่านสุมังคละมหาเศรษฐี 9. มหาอุบาสิกาวิสาขา หรือพระนางวิสาขา อานิสงส์ของการบูชา พระเศรษฐีนวโกฏิให้คุณในเรื่องโชคลาภเงินทอง และความร่มเย็นเป็นสุขในบ้านเรือน ใครจะขายที่ขายทาง ยิ่งต้องสักการะบูชา ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาจะมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ยิ่งถ้าบุคคลนั้นเป็นผู้เคร่งครัดในศีลห้า ถึงอย่างไรก็จะไม่มีวันตกอับ ชีวิตจะมีแต่ร่ำรวยขึ้น ทรัพย์สินเพิ่มพูนทวีคูณขึ้นในทุกๆวัน คาถาบูชาพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā nava seṭṭhī mahāpuññā yasa seṭṭhī ca ādiko siriko mendhako cāpi jatilo ca sumaṅgalo anāthapiṇḍiko nātho visākhā aggasāvikā sumano jotiko aggo dhanañjayo ca dāyako tesaṃ puññānubhāvena sabbasiddhi bhavantu te, bhavantu me. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā nava seṭṭhī mahāpuññā yasa seṭṭhī ca ādiko siriko mendhako cāpi jatilo ca sumaṅgalo anāthapiṇḍiko nātho visākhā aggasāvikā sumano jotiko aggo dhanañjayo ca dāyako tesaṃ puññānubhāvena sabbasiddhi bhavantu te, bhavantu me. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā nava seṭṭhī mahāpuññā yasa seṭṭhī ca ādiko siriko mendhako cāpi jatilo ca sumaṅgalo anāthapiṇḍiko nātho visākhā aggasāvikā sumano jotiko aggo dhanañjayo ca dāyako tesaṃ puññānubhāvena sabbasiddhi bhavantu te, bhavantu me. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā nava seṭṭhī mahāpuññā yasa seṭṭhī ca ādiko siriko mendhako cāpi jatilo ca sumaṅgalo anāthapiṇḍiko nātho visākhā aggasāvikā sumano jotiko aggo dhanañjayo ca dāyako tesaṃ puññānubhāvena sabbasiddhi bhavantu te, bhavantu me.
ละตนัตตยานุภาเวนะละตนัตตยะเตชะสา นวเศรษฐีมหาปุญญา ยะสะเศรษฐีจะอาทิโก สิริโก เมนทะโก จาปิชะติโล จะสุมังคโล อนาถปิณฑิโก นาโถ วิสาขา อัคคสาวิกา สุมโน โชติโก อัคโค ทนัญชโย จะทายโก เตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิภวันตุเตภวันตุเม ละตนัตตยานุภาเวนะละตนัตตยะเตชะสา นวเศรษฐีมหาปุญญา ยะสะเศรษฐีจะอาทิโก สิริโก เมนทะโก จาปิชะติโล จะสุมังคโล อนาถปิณฑิโก นาโถ วิสาขา อัคคสาวิกา สุมโน โชติโก อัคโค ทนัญชโย จะทายโก เตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิภวันตุเตภวันตุเม ละตนัตตยานุภาเวนะละตนัตตยะเตชะสา นวเศรษฐีมหาปุญญา ยะสะเศรษฐีจะอาทิโก สิริโก เมนทะโก จาปิชะติโล จะสุมังคโล อนาถปิณฑิโก นาโถ วิสาขา อัคคสาวิกา สุมโน โชติโก อัคโค ทนัญชโย จะทายโก เตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิภวันตุเตภวันตุเม ละตนัตตยานุภาเวนะละตนัตตยะเตชะสา นวเศรษฐีมหาปุญญา ยะสะเศรษฐีจะอาทิโก สิริโก เมนทะโก จาปิชะติโล จะสุมังคโล อนาถปิณฑิโก นาโถ วิสาขา อัคคสาวิกา สุมโน โชติโก อัคโค ทนัญชโย จะทายโก เตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิภวันตุเตภวันตุเม ละตนัตตยานุภาเวนะ ละตนัตตยะเตชะสา นวเศรษฐีมหาปุญญา ยะสะเศรษฐีจะอาทิโก สิริโก เมนทะโก จาปิชะติโล จะสุมังคโล อนาถปิณฑิโก นาโถ วิสาขา อัคคสาวิกา สุมโน โชติโก อัคโค ทนัญชโย จะทายโก เตสัง ปุญญานุภาเวนะ สัพพสิทธิภวันตุเต ภวันตุเม สาธุ จากนี้สืบไป ข้าพเจ้าไปทำงานประกอบกิจด้วยฉันทะวิริยะ จิตตะ วิมังสา จงเกิดปาฏิหาริย์ อัศจรรย์ ในชีวิต ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี จากความขยันและตั้งใจ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เทอญ